สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่วันที่สี่แล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้ว ก็จะมีอยู่หลายงานที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็มีติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ยังเหลืออีกสามจุด แล้วก็กำลังติดกันอยู่ แล้วก็มีเรื่องกล้องวงจรปิดที่อยู่ในขั้นตอนของการ connect นะครับ เชื่อมต่อระบบกันอยู่ ห้องน้ำก็ยังเป็นปัญหานะครับ ที่เราจะแก้ไขกันเรื่อง flush valve มันไม่ทำงานเนี่ย เราก็คิดว่าเราจะติดปั๊มแล้วมันจะทำงานได้ ตอนนี้ก็ยังทำงานไม่ได้
ใช่ ตอนแรกคิดว่าทำได้แหละ แต่ว่าพอที่จริงแล้วแบบมันทำไม่ได้ตัว flush valve
ก็กำลังแก้ปัญหาอยู่หาวิธีอยู่
ใช่กำลังแก้ให้แบบมันทำได้แบบดีที่สุดอะ
โค้งสุดท้ายเหลือเวลาอีกตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เที่ยงสิบสามนาที
โอเค เรานัดผอส่งมอบงานกันตอนบ่ายสองนะ
บ่ายสองค่ะ
สู้ๆ
สู้
เรากำลังไปไหนกันนะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปสรุปครับว่าเราทำอะไรให้กับโรงเรียนบ้างตรงที่เดี๋ยวจะมีครูสองท่านมาร่วมดูครับคุณเล็กกับครูครับก็งานตรงศาลาเนาะปัญหาตอนแรกที่เห็นน่ะน่าจะเอ็นเอ็นลงมาแหละ
เรียนครูมาครูเล็กกับครู
ใช่
ก็เลยแบบ
เสริมเสา
เสริมเสาเข้าไปทีนี้ตอนแรกว่าจะเรื่องไม้อะว่าจะดูให้ด้วยแต่ทีนี้หาซื้อไม่ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะไม่เป็นไรเสริมเสามันจะไม่แอ่น
ก็เลยใช้ก็เลยพยุงให้อย่างนี้แทนครับ
ตอนแรกอะตรงนี้มันแอ่นเนาะเพราะเพราะเพราะว่าไม้มันเป็นไม้ต่อทีนี้เอาเสามาซ้ำเอาได้อยู่
แอนมาก ใช่ใช่ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ติดไฟตรงนี้ให้ครับ
ค่ะ
ก็ดึกๆก็มืดมากเลยติดแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่สว่างนะแต่โอเคเลยครับ
โอเคเลยนะ
โอเคเลยครับ ก็จะมีเพิ่มกล้องวงจรปิดสองตัวผมก็จะติดตัวหนึ่งหันมาส่องตรงศาลาอีกตัวหนึ่งอ่ะจะหันส่องไปทาง
หน้าอาคาร
ใช่ครับพวกหลอดไฟก็ไม่ต้องทำอะไรครับเดี๋ยวกลางคืนมันติดเองครับตอนเช้าดับเอง
แสงอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะมีติดไฟบริเวณทางเดินตรงนี้หนึ่งจุดครับ
ค่ะ
นี่ เพราะว่ามืดอยู่ <laughs> เมื่อวานแอบดูก็เลยเพิ่มติดเพิ่มไปค่อยอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือห้องน้ำเด็กประถมใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง
ก็ติดไฟดวงหนึ่งตอนเดินมาจะได้เห็นว่ามันมีห้องน้ำตรงนี้
ค่ะ
ไม่รู้ว่าปกติเปิดไฟไหมครับตรงนี้
ก็เปิดบ้าง
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตอนแรกครับกระเบื้องมันมีหลุดร่อนด้วยแล้วก็ก๊อกมันก็แบบเปิดยากแล้วจับยากแล้วก็เปลี่ยนก๊อกใหม่หมดแล้วก็กระเบื้องเนี่ยผมเอาส่วนหนึ่งจากห้องห้องน้ำหญิงอะมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เต็มแล้วก็ทำใหม่ส่วนข้างล่างเนี่ยเหมือนระดับมันเสียหมดละก็เลยเป็นเทปูนแล้วขัดมันให้
ค่ะ
แล้วก็สายชำระพวกเนี้ยก๊อกก็คือเปลี่ยนทั้งหมดเลยทุกห้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เหมือนตรงนี้รู้สึกกระจกจะแตกชุดหนึ่งก็เปลี่ยนกระจกให้อ่างก็แตกชุดหนึ่งถ้าจำไม่ผิด ก็เลาะอ่างเปลี่ยนอ่างให้ใหม่ ก็ถ้างานอันนี้หลักๆก็จะเป็นตัวนี้เนาะที่ว่าตอนแรกเป็นเคาน์เตอร์อยู่ก็เปลี่ยนเคาน์เตอร์ออกทุบออกแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
ก๊อกเนี่ยผมว่าจะ cancel ตัวหนึ่งเปลี่ยนเป็นฝักบัว
ค่ะ
ให้ก๊อกอันหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก๊อกน้ำนี่ก็ล็อกใหม่เปลี่ยนหมดครับแล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนมันตันเนาะก็เคลียร์ละน้ำไหลสะดวกก็เดี๋ยวถ้ามันเริ่มแห้งแล้วอาจจะเริ่มเคลียร์ให้ตรงนี้ทำความสะอาดให้ครับ
เด็กอนุบาล
<laughs> ไม่ต้องเดินไกลแล้ว
ใช้แล้ว
อ๋อแล้วก็ปัญหาหนึ่งคือมันเห็นว่าส้วมมันระเบิดขึ้นมาเนื่องจากพวกท่อมันตัวบ่อบ่อเกิดมันมันล้นนะเราก็เลยเหมือนต่อเพิ่มมาถ้าล้นมันก็จะล้นไปที่บ่อนี้แทนคือตัวเดิมอ่ะใช้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าท่อล้นปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะล้นมาตรงนี้ครับ
ก็จะมาตรงนี้
ก็เบื้องต้นอ่ะตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิดการล้นขึ้นมาได้แหละหมายถึงว่ามันมันล้นมาก็ไม่น่าจะขึ้นมามาเกินอันที่สองหรอก
ค่ะ
ครับมันน่าจะซึมไปไปทันมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้ทำเผื่อขึ้นมาเลยเผื่อถ้าวิกฤตจริงๆก็ไหลออกได้อีกทีหนึ่งเลย ถ้างานก็จะประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณมากครับ
สาเหตุที่เราต้องมาทำกิจกรรมเนี้ยเพราะว่าอะไร
มันเป็นการเหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกันนะเรามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่แบบ
ใช่
คุณครูกับเด็กเขากำลังเดือดร้อนจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
เออเออคือคือการแก้ปัญหาให้การศึกษามันมีคุณภาพเนี่ยมันมันก็ต้องทำหลายระดับง่ายๆคือเฉพาะหน้าก็คือแบบนี้เลย
ก็ดีกว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยเนาะ
เออ
อืม
เราควรจะแก้ปัญหานี้ที่ต้นตอยังไง
ตอบยากมากเลยครับ
โอ้โหมันเป็นภาพใหญ่นะ
ใช่
ภาพใหญ่มากมันคือมันคือการบริหารจัดการนะ
เอาง่ายๆคืองบของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามแสนล้านเลยด้วยซ้ำถูกป่ะคือถ้าแก้ปัญหาภาพใหญ่ก็เนี่ยเรื่องคอร์รัปชันสุดท้ายแล้วมันต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็พวกหลักสูตรอะไรก็สำคัญนะ หลักสูตรผมว่าตรงนี้มากกว่าเรื่องแกปของความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียน
อันนี้ชัดเจนมาก
ผมกำลังจะบอกว่า
อืม
คอร์รัปชันอาจจะแบบอาจจะไม่มีก็ได้แต่อาจจะเป็นเรื่องของแบบความไม่เท่าเทียมมากกว่า
เท่ากับว่าประเทศเราอ่ะมันถ้าอยากให้ลูกคุณมีคุณภาพคุณกระเสือกกระสนดิ้นรนเองดิหาตังค์ไปส่งดิเนี่ยเอาคนไม่มีโอกาสแบบนั้นมันก็ทำไม่ได้ถูกป่ะโคตรเหลื่อมล้
ใช่
ชัดเจนว่าไม่มีความเท่าเทียม
ำแล้วก็ยิ่งห่างไปเรื่อยๆนะแต่ละปีแต่ละปีก็ยิ่งห่างไปเรื่อยๆตรงนี้สำคัญนะการศึกษามันเป็นแบบพื้นฐานเลยนะคือถ้าประเทศเราจะพัฒนาหรือเจริญนะแม่งเริ่มต้นนับหนึ่งที่การศึกษาเลย
ใช่หลายๆประเทศเขาให้ความสำคัญกับระบบการศึกษาเป็นอันดับหนึ่ง
มันควรจะเป็นอย่างนั้น
เราเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างการศึกษาอย่างเงี้ยเราคิดว่ามีประโยชน์ต่อกัน
อืม เรื่องแรกที่เห็นเลยนะที่ถ้าพูดถึงการศึกษากับช่างพวกผู้รับเหมาเนี่ยจริงๆมันก็ก็มีปัญหาที่เราเห็นเห็นกันว่าผู้รับเหมาแบบขี้โกง ผู้รับเหมาทิ้งงานจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจหลายๆคนเป็นผู้รับเหมาที่ดีแหละแต่เขาอาจจะ
ทิ้งงาน จากที่เราสัมผัสเนาะจริงๆเขาไม่ใช่คนแย่นะ
เออเขาขาดความรู้นะ
อืม
เขาขาดการให้ความรู้อะ
ใช่
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าถามผมเนี่ยภาครัฐก็มีส่วนสำคัญนะที่จะมาช่วยพัฒนาตรงนี้ด้วยได้ใบเซอร์มา
อืม
ที่รับรองโดยหน่วยงานสักอันนึงจากภาครัฐที่มีการอบรมที่ได้มาตรฐานนะช่างปูนช่างจะทำโครงสร้างเนี่ยซึ่งเกี่ยวกับความแข็งแรงของบ้านโดยตรงเนี่ยเขามีใบแบบนี้ป่าวะมีหน่วยงานที่สนับสนุนความรู้อะไรแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นอีกตัวอย่างที่แบบว่าเออมันการศึกษาเนี่ยมันก็ไม่ได้พุ่งไปเฉพาะเรื่องแต่วิชาการเนี่ยวิชาชีพก็สำคัญถูกป่ะการพัฒนาความรู้ด้านวิชาชีพเนี่ยซึ่งมันเป็นอาชีพที่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเลยด้วยซ้ำนะแล้วที่ผ่านผ่านมาก็มีปัญหาเรื่องนี้เราขาดบุคลากรในการทำงานเยอะเนี่ยพอเราขาดคนทำงานขาดช่างเยอะเราหาช่างยากขึ้นถูกป่ะช่างน้อยลงเราก็ไปเอาเพื่อนบ้านมาเขาก็มีครอบครัว
อืม
เวลาเขามาทำงานกับเราเขาก็มีลูก พอเขามีลูกเสร็จปุ๊บแล้วลูกเขาเรียนหนังสือยังไง
เรียนไม่ได้เพราะว่าหน้างานเขาย้ายไปเรื่อยๆ
เออ เออ
อืม
เรามีปัญหาเลยเอ้าโหแล้วลูกเขาจะทำไงวะนี่อย่างเงี้ย ทำแก้ไงลูกของช่างอะหกเดือนนะมูฟแล้วหนึ่งปีมูฟอีกแล้ว
ยากมาก
ยากมาก <laughs> ตอนนี้ของเราเนี่ยแก้ปัญหาโดยการที่ ให้ประจำเลยให้คุณแม่ของของลูกของช่างอยู่เลยเฝ้าของให้เรา
อืม
หางานให้ทำแล้วลูกเรียนเรียนหนังสืออยู่ใกล้ๆเลยเราส่งเรียนเลย
ให้คุณพ่อไปทำงาน
คุณพ่อไปทำงานไปคือเราลงทุนให้
อืม
เราก็เป็นภาคเอกชนเราก็ขับเคลื่อนอะไรได้เราก็ทำก็ฝากไว้แล้วกันเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วแล้วก็ใครทุกคนที่ฟังฟังอยู่ผมเชื่อว่าทุกคนก็เข้าใจปัญหาเหมือนกันหมดนะถ้ามีโอกาสที่จะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปปีหน้า <laughs> สิริปันทวีก็จะทำอีกแน่ๆนะครับติดต่อเข้ามาได้ก็ขอบคุณทุกคนครับจริงๆก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราคงปิดกิจกรรมกันตรงนี้เลยแล้วกันไว้พบกันใหม่ปีหน้าสี่ปีแล้วมั้งที่ครบรอบสี่ปีสิริปันทวี Sharing you the finest home experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับสวัสดีครับ